ชาวแพร่เฮ พาณิชย์ยกขบวนปุ๋ยยาถูกสู่สหกรณ์วังชิ้น ขานรับ Quick Big Win ลดต้นทุนผลิตเพื่อเศรษฐกิจเต็มพิกัด วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าจัดงานธงเขียวราคาประหยัด ณ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ เพื่อสนองตอบนโยบาย Quick Big Win ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อย่างเร่งด่วน โดยมีเป้าหมายหลักในการบรรเทาภาระด้านราคา และอัดฉีดศูนย์ลดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกเพื่อเศรษฐกิจสำคัญของพื้นที่ ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด มะนาว ส้ม และยางพารา งานนี้เป็นความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการค้าปุ๋ย เคมีเกษตร โดยมีไฮไลท์คือการจำหน่ายปุ๋ยเคมี 6 สูตรหลักที่เกษตรกรต้องการ ได้แก่ 46-00 15-15-15 18-8-8 25-7-7 และ 16-16-16 ในราคาพิเศษสุด ลดสูงสุดถึง 200 บาทต่อกระสอบ เกษตรกรสามารถซื้อได้คนละ 5 กระสอบ พร้อมมอบคูปองส่วนลด 50 บาท สำหรับซื้อยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืช เพื่อเป็นการลดภาระด้านราคาสินค้าเกษตรอย่างแท้จริง ความสำเร็จจากการจัดงานธงเขียวราคาประหยัดในจังหวัดที่ผ่านมา เป็นเครื่องยืนยันว่า โครงการสามารถลดภาระทางการเงินให้เกษตรกรได้อย่างชัดเจน พร้อมควบคุมคุณภาพสินค้าในราคาที่ยุติธรรม จึงขอเชิญชวนเกษตรกรในจังหวัดแพร่ และพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมมหกรรมลดต้นทุนครั้งใหญ่ ตลอด 2 วันคือ วันที่ 15-16 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 08.30 ถึง 15.30 น ณ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ภายใต้แนวคิด ปุ๋ยถูก ยาดี ต้องที่ธงเขียว เพื่อเสริมความแข็งแกร่งและยั่งยืนให้แก่ภาคการเกษตรไทย
เสมอ 0 16 20 0ครับแล้วก็ 0 25ได้ไหมได้ไปแล้วเดี๋ยว อะไรฮะ ดาวอะไรนะ ดาวไถ่หรือเปล่าแม่เอาดีๆ เป็นคำถูกต้องถูกต้องจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปรับของด้านหน้าบูธเขานิดนึงจ้า คนที่ขาดไม่ได้เลยขอต้อนรับนะครับในส่วนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ชาวเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนะฮะแพร่ทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันในวันประชาชนที่จุดตรวจสอบสิทธิ์ครับแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ในการซื้อนะครับปุ๋ยยูเรียราคาถูก
พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เป็นเกษตรกรทุกท่านวันนี้ก็ ต้อง ขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์นะครับจัดหาปุ๋ยราคาถูกให้พวกเรานะครับ จริงๆบ้านเฮาเนี่ยครับปีนี้ต้องบอกว่า เขา พี่น้องเกษตรกรที่ทำผลไม้ นะครับบ่ว่าจะเป็น ส้มเขียวหวานก็ดีที่กำลังออกในช่วงนี้นะครับคนที่ทำทุเรียนก็ดีนะครับหรือว่าคนที่จะยะมะโอก็ดีนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เขาเดินหน้าโครงการที่จะ กำจัดแมงวันทอง นะครับและผีเสื้อกลางคืน ซึ่งทางอำเภอได้ร่วมกันนะครับที่จะเดินหน้าจะรณรงค์กันนะครับปีนี้เขาจะปรับปรุงคุณภาพของผลไม้ เพื่อผลไม้ของแป้งนะครับเป็นผลไม้ที่บ่มีแมงวันทองนะครับและบ่มีผีเสื้อกลางคืนด้วยซึ่งบ่มีจังหวัดไหนเนี่ยเตือนนะครับเราจะเริ่มต้นเป็นจังหวัดแรก แล้วก็ ไผ่ที่ดักแมงวันทองไว้นะครับปีนี้ ผมกับทางอำเภอเนี่ยจะช่วยกันฮับซื้อนะครับแมงวันทอง ใน ราคาขีดละ200เอาว่า ดักแมงวันทองนะครับและก็ถ้าเป็นผีเสื้อกลางคืน นะครับขีดละ100จะมีรางวัลทุกเดือนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะยังบ้านเขาจะบ่มีแมงวัน ผลไม้เห็นเลยนะครับต่อไปเขาจะเนี่ยหมูผลไม้อย่างก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะสามารถที่จะ ขายในราคาที่สูงขึ้น เพราะว่า ทุกจังหวัดปัญหาที่เกิดคือแมลงศัตรูพืชนะครับตอนนี้เขาจะเดินหน้าที่กำจัดแมลงศัตรูพืชเพื่อยกระดับราคาแม้แต่ข้าวโพดเนี่ยผีเสื้อมันก็ทำลายนะครับ หมูผีเสื้อหวานทำลายส้มเขียวหวาน บ้านเขานี่ประสบปัญหานี้มาตลอดนะครับเขาก็จะเดินหน้าทำเรื่องนี้กันนะครับ วันนี้ก็ คิดว่าทุกคนได้จองปุ๋ยไว้แล้วมาก่อน นะครับผมได้ประสานเขานำปุ๋ยไปคือประมาณ 7,000 กระสอบนะครับ จะพยายามให้พี่น้องเนี่ยได้มาลงทะเบียนแล้วเอาทำรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนไว้เพื่อมาเอาปุ๋ยนะครับ ได้เรียบร้อยยังครับ ได้ถ้าพี่น้องมีปัญหาเรื่องของ ที่กรมเกษตรจะได้ขอบอก นะครับปัญหาบ้านเราเนี่ยครับตอนนี้หลายคนบอกว่าเรื่องของข้าวโพดมีปัญหา และกลุ่มข้าวโพดถั่วเหลืองหรือสินค้ากลุ่มที่เป็นคำพอยเนี่ยเข้าในราคาตกหมดเลยซึ่งวันนี้ผมกำลังพยายามที่จะ ผลักดันให้ยกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องได้ตีอย่าเพราะบ้านเรานี่ข้าวโพดอยู่แค่5 ล้านตันนะครับ แต่ความต้องการมีถึง9 ล้าน เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังเดินเรื่องกระทรวงความปุ๋ยเป็นบริษัทปุ๋ยทุกบริษัทนะครับ ครั้งนี้จะขอเขาเพิ่มนะครับปุ๋ย นอกจากปุ๋ยของ ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยแล้วนะครับจะมีปุ๋ย8 24 24
ครับนะฮะจัดงานในวันนี้อย่างเสร็จสิ้นแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปนะครับกระสอบที่1ขอกดไลค์ภาพหนึ่งจ้าขอกดไลค์ภาพ พ่อแม่พี่น้องนะครับงานในวันนี้นั่นเองภายใต้งานธงเขียวราคาประหยัดปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวนั่นเอง เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับคุณสามารถซื้อปุ๋ยราคาถูกนะครับรวมไปถึงยาปราบศัตรูพืชราคาถูกครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะซื้อยาปราบศัตรูพืชราคาถูกยากำจัดศัตรูพืชยาระงับศัตรูพืชยาบำรุงพืชผลทางการเกษตรมาจำหน่ายในราคาที่ถูกนั่นเองจ้ะ
เป็นไงครับโครงการที่เปิ้นจัดมาฮื้อวันนี้ครับเป็นไงห้อง
ก็ดีนะเจ้าเพราะว่าช่วยให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายลง
ที่มีคูปองบัตร
เปิ้นมีอย่างห้องในงานเนี่ย
อ๋อก็มีปุ๋ยมียา ฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง
ไม่รอใจ
ทำสวนส้มเจ้า
นะครับไม่รอใจนะครับเพราะว่าคุณได้100%อยู่แล้ว
มี 17 ไร่ ผลผลิตตอนนี้ราคามันต่ำเนาะเจ้า
คุณได้ 100% อยู่แล้วนะครับดังนั้นนะครับไม่ต้องรีบนะ
ก็คืออยาก ช่วยราคาส้มให้มันดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอน นะครับ
โครงการนี้ดีเนาะยืนยันเนาะ
เจ้า
เรียกจากทำธุระนะฮะ